เรามาเรียนรู้คำต่อไปค่ะ คำนามนะคะคำนามเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า nouns แปลว่าคำนามนะคะ คำนามหมายถึงอะไรคำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือกิจกรรมนะคะ เช่น man car dog ruler dancing air แล้วก็ water ค่ะ ซึ่งคำนามนั้นแบ่งตามลักษณะการใช้ได้ 2 ประเภทนะคะ ได้แก่ countable noun คำนามนับได้ และ uncountable noun คำนามนับไม่ได้ค่ะ สำหรับ countable noun นะคะนักเรียน countable noun คือคำนามที่นับได้ คำนามที่นับได้เป็นยังไงนะ คำนามที่นับได้คือคำนามที่สามารถนับจำนวนได้เป็น 1 2 3 มีรูปเอกพจน์และพหูพจน์นะคะ รูปเอกพจน์ภาษาอังกฤษเรียกว่า singular noun พหูพจน์เรียกว่า plural noun ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะคำขึ้นมาเช่น a book หนังสือหนึ่งเล่มนะคะ ถ้าเป็น รูปเอกพจน์ก็คือ a book ถ้าเป็นรูปพหูพจน์คือ two books สังเกตว่าจะมีจำนวนนะคะนำหน้าคำนาม แล้วก็มีการเติม s ที่ท้ายคำนามค่ะ หรือตัวอย่างนี้ค่ะคำนี้ค่ะ an apple ลูกแอปเปิลหนึ่งลูก three apples ลูกแอปเปิลสามลูก สังเกตนะคะแอปเปิลหนึ่งลูกนี้ใช้ article นำหน้าคำนำหน้าคำนามคือคำว่า an ทำไมถึงใช้ an หลักการง่ายๆเลยนะคะ เราเคยเรียนมาแล้วเนาะ an ใช้กับคำนามที่นับใช้กับคำนามที่ ขึ้นต้นด้วย a e i o u และออกเสียงสระนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็น คำนามนะคะ พหูพจน์มีการเติม s แล้วก็จะมีคำมีจำนวนนำหน้าคำนาม three apples อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนคำนามที่นับไม่ได้นะคะ มีหลักการดังนี้ค่ะ คำนามที่นับไม่ได้คือคำนามที่ไม่สามารถนับจำนวนได้เป็น 1 2 3 หรือหลายๆสิ่งได้เลยนะคะนักเรียน จะอยู่ในรูปของของเหลว แล้วก็เป็นผงเป็นเกล็ดเล็กๆนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ ไม่สามารถแยกกันได้ แล้วก็เป็นก๊าซนะคะ ซึ่งจะมีรูปเดียวก็คือ เอกพจน์นะคะ ก็คือ singular noun และก็ไม่สามารถที่จะใช้ a an ได้ นะคะ จะใช้ได้แต่ some เท่านั้นนะคะ เช่นคำว่า oil แปลว่าน้ำมัน water น้ำ flour แป้ง Powder แป้งนะคะ salt เกลือ sugar น้ำตาล pork เนื้อหมู beef เนื้อวัว oxygen ออกซิเจน and air แปลว่าอากาศค่ะ คำนามเหล่านี้นะคะเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะเด็ก เอาเป็นว่าเมื่อเราเรียนรู้ทฤษฎีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกกันแล้วกันนะคะ Let's do the exercise ไปดู exercise กันเลยค่ะ Exercise 3 นะคะ Fill the nouns in the appropriate box ค่ะ ให้นักเรียนเติมคำนามนะคะ ลงไปในกล่องคำนะคะ ซึ่งมี วันนี้นะคะครูก็ยกกระถางดอกไม้มาทั้งหมด 3 กระถางด้วยกัน กระถางแรกนะคะใช้ A กระถาง A นะคะ กระถางที่ 2 คือ an กระถางที่ 3 คือ some นะคะ หลักการง่ายๆเลยเวลาที่เราจะแบ่งแยกคำนามนะคะคำนามนะคะ เราจะมาแบ่งแยกว่า A เนี่ยใช้กับอะไรได้บ้างนะคะ A คือคำกับคำหน้านำหน้าคำนามที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย A E I O U หรือออกเสียงสระนะคะ ส่วน an นี่หลักการง่ายๆเลยก็คือคำใดก็ตามที่ขึ้นต้นด้วย A E I O U และก็ออกเสียงสระให้ใช้ an และต้องอยู่ในรูปของเอกพจน์เท่านั้นนะคะนักเรียน ส่วนคำว่า some นะคะ some นะคะใช้ได้กับคำนามที่เป็นคำนามนับไม่ได้ และคำนามพหูพจน์นะคะยกตัวอย่างเช่น a belt B E L T a belt นาฬิกาsorry เข็มขัดนะคะ เข็มขัด a belt เข็มขัด an apple an apple นะคะ apple หนึ่งลูกนะคะ สังเกต คำนี้จะขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะ salt เกลือนะคะ เกลือเนี่ยเป็นคำนามที่นับไม่ได้ ก็จะใช้ some นำหน้านะคะ โอเค ข้อควรทราบค่ะ คำนามที่นับได้นะคะ เรียกว่า countable noun ก็จะมีการใช้ a หรือ an นำหน้าคำนามเอกพจน์และนับจำนวนได้ มีการเติม s หรือ es เพื่อให้เป็นพหูพจน์นะคะ และถ้าต้องการบอกจำนวนให้ใส่จำนวนข้างหน้าคำนามนั้นได้เลย เช่น a pen ก็จะเป็น two pens an orange ก็จะเป็น four oranges a cat ก็จะเป็น five cats อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนคำนามที่นับไม่ได้นะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า uncountable noun เป็นเราจะต้องนับหรือบอกจำนวนหรือปริมาณก่อนตามลักษณะภาชนะที่บรรจุนะคะนักเรียน หรือบอกตามลักษณะที่สังเกตเห็นว่าเขาใส่อะไรลงไปอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งสามารถทำเป็นพหูพจน์ โดยการใส่จำนวนที่ภาชนะบรรจุนั้นๆนะคะ เช่น a carton of milk นมหนึ่งกล่องนะคะ two cups of coffee กาแฟ 2 แก้วนะคะ หรือ four bags of rice นะคะ ก็คือข้าว 4 ถุงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้ค่ะ มาดู exercise 4 นะคะ ใน exercise 4 นะคะ ก็คือให้นักเรียนนั้นโยงคำนะคะ match M A T C H match นะคะ ก็คือการโยงคำให้ถูกต้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่น a bag of แล้วก็ตามด้วยรูปภาพ ภาพนี้ตรงกับคำศัพท์ใดนะคะ a bag of flour อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดเจนเนาะอ่ะซูมมาใกล้ๆแล้วกันนะคะ a bag of flour แล้วก็โยงไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่1นะครูพาทำนะคะ a tube of อันนี้ what is it มันคืออะไรคะ ยาสีฟันภาษาอังกฤษเรียกว่า toothpaste ถูกต้องค่ะ แล้วก็โยงไปที่คำว่า toothpaste นะคะง่ายมากเลยครูเชื่อมั่นว่านักเรียนทำได้ทุกคนแน่นอนค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู exercise ต่อไปนะคะ exercise 5 ค่ะ Fill complete words in the blanks นะคะ ให้นักเรียนเติมคำให้สมบูรณ์ลงในช่องว่างนะคะ จากสถานการณ์หรือจากรูปแบบประโยคของแต่ละคำเนี่ย นักเรียนจะสามารถเติมได้หรือเปล่านะคะ นักเรียนต้องมีคลังคำศัพท์แล้วก็ต้องจำให้แม่นด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะพาทำนะคะสัก 4 ข้อนะคะมาดูข้อที่ 1 กันเลย He drinks แล้วก็ตามด้วยภาพนี้นะคะ He drinks a อะไรคะ of milk every morning เขาดื่มจุดๆนมทุกๆเช้า เธอสังเกตว่านักเรียนเธอสังเกตว่าจะมีภาชนะนะคะที่ใส่ก็คือกล่องนมใช่ไหมคะ กล่องนมภาษาอังกฤษเรียกว่า a carton ถูกต้องค่ะ C A R T O N แล้วก็เติมคำว่า carton ลงไป He drinks a carton of milk every morning อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ I add two blah blah of sugar in my coffee. ฉันเติม 2 จุดๆๆๆน้ำตาลลงไปในกาแฟของฉัน แสดงว่าช้อนเนี่ย เราต้องเติมคำว่าอะไรคะ spoons ต้องเติม s ด้วยนะคะ two spoons S P O O N S นะคะ two spoons of sugar in my coffee นะคะ ต่อไปภาพที่ 3 นะคะ Do you have a piece of paper?
P I E C E นะคะ piece แปลว่าชิ้นนะคะหรืออันนะคะ ข้อที่ 4 Buy me a อะไรคะ plate of rice นะคะ plate แปลว่าจานนะคะ a plate of rice นะคะ จานของข้าวนั่นเอง ง่ายไหมคะนักเรียน ถ้าง่ายแล้วก็อย่าลืมนะคะทำ exercise 5 นะคะ มีทั้งหมดนะคะ 10 ข้อด้วยกันนะคะ โอเค ต่อไปค่ะนักเรียน โปรเจกต์สุดท้ายค่ะ ครูให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับสิ่งของที่ต้องการซื้อนะคะ โดยจำลองสถานการณ์ในบ้านของนักเรียนเองในช่วงที่กักตัวนะคะ อยู่ในช่วงที่เราเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ เราสามารถหยิบจับจำลองสถานการณ์ว่าเราไปช้อปปิ้งนะคะ แล้วเราเนี่ยต้องการจะซื้ออะไร 5 ประโยคค่ะ โดยมีpattern นะคะวิดีโอสคริปต์นะคะ ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้นะคะ Hello, my name is, my nickname is, I study in primary six slash แล้วก็ตามด้วยเลขที่ห้องของตัวเองนะคะ At อนุบาลศรีสะเกษ School number is เลขที่ตัวเองอย่าลืมนะคะ Today I'm going to talk about things I want to buy. วันนี้ฉันจะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งของที่ฉันต้องการจะซื้อนะคะ เช่น one I want to buy แล้วก็ตามด้วยสิ่งของที่เราจะซื้อค่ะหนูอาจจะหยิบยกขึ้นมา เช่น สมมติว่าหนูอยากซื้อยาสีฟันนะคะ หนูก็ไปสามารถที่จะไปเอายาสีฟันในบ้านของนักเรียนนะคะ มาโชว์แล้วก็พูดเลยก็ได้นะคะ ก็คือเอาสิ่งของรอบตัวที่อยู่ในบ้านของเรานี่นะคะ มาจำลองสถานการณ์ว่าเราต้องการจะซื้ออะไรนะคะ 5 ประโยคนะคะ หรือใครที่จะมีความคิดที่นอกกรอบกว่านั้น อาจจะไม่เอาสิ่งของในบ้านนะคะอยากซื้อวัคซีน อยากซื้อเรือดำน้ำอยากซื้ออะไรก็นักเรียนก็มีภาพปรากฏนะคะ แล้วก็โชว์ที่จอได้นะคะ สามารถออกแบบสร้างสรรค์ได้ตัดต่อวิดีโอได้ใส่ sound เพลงได้ แล้วแต่ตามใจตัวเองเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อเราพูดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมคำว่า thank you for watching ขอบคุณที่ชม goodbye แล้วก็ลาก่อนนะคะ สั้นๆ ง่ายๆนะคะ ซึ่งนี่แหละค่ะ สรุปง่ายๆก็คือนะคะ homework นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 26 ถึง 34 ในหนังสือ Cheer Up นะคะ และให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอแนะนำสิ่งที่ต้องการซื้อ โดยใช้ประโยค I want to buy จำนวน 5 ประโยค และส่งงานมาที่ไลน์กลุ่มห้อง หรือไลน์คุณครูประจำวิชาก็ได้นะคะ ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองทำงานบ้านด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ English with Teacher Amy ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจเรียนนะคะ และก็ save ตัวเองนะคะ เว้นระยะห่าง อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยดูแลสุขภาพ และก็ ขอให้ปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะ คุณครูแอมมี่ขอส่งกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ Goodbye
No.